Bung ตะลอนทัวร์วันนี้นะครับ เราพามาดูหาดจอมเทียนกันนะครับ เป็นวันแรกนะครับของหาดจอมเทียนนะครับ ที่สั่งปิดไม่ให้กางเตียงนะครับ ก็เหมือนปิดหาดนะครับ แต่ว่าทุกคนก็ยังอาจจะยังมาเล่นน้ำอะไรได้นะครับ แต่ว่าไม่มีการกางเตียงให้ท่านนั่งนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็โล่งนะครับ เศรษฐกิจอย่างนี้ลำบากกันทั่วหน้านะครับผม ไป เราจะพากันดูยาวๆเลย เป็นวันเสาร์นะครับ ปกติวันเสาร์ตรงนี้จะคึกคื้นนะครับ ถ้าเป็นหน้าธรรมดานะครับ ถ้าไม่ใช่โควิดนะครับ แต่ก่อนโควิดมารอบ 3 ก็ยังคึกคื้นอยู่นะครับ แต่พอโควิดมารอบ 3 นี้ ค่อนข้างซบเซานะครับ จนถึงกระทั่งได้ปิดหาดนะครับ นี่เลยครับ เงียบเหงามาก พ่อค้าแม่ค้าก็อย่างว่าแหละครับ ต้องสู้กันต่อไปครับ เงียบกัน ถามว่าใครมีผลกระทบตรงนี้บ้างนะครับ ก็เช่น คนที่อาศัยขายของตามชายหาดนะครับ เช่น ป้าเขาหาบกุ้งทอด สามถาด 100 ขายแว่นตา ขายลอตเตอรี่นะครับ ที่จะต้องขายตามชายหาดนะครับ พอเตียงปิดนะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ ก็จะมีผลกระทบกันหลายส่วนเลย ถึงแม้อาจจะมันจะมีกฎเกณฑ์อะไรก็ตามนะครับ กับการขายของริมชายหาดนะครับ แต่ว่าทุกคนก็ยังอาศัยว่าพอได้กินได้ใช้นะครับ แต่ถ้าพอมาปิดเตียงอย่างนี้นะครับ ปิดชายหาดอย่างนี้ก็เดือดร้อนกันทั่วหน้าครับ ไม่ใช่แค่ว่าจะเดือดร้อนแค่คนกางเตียงหรือเจ้าของเตียงอย่างเดียวนะครับ มันก็จะมีพวกพ่อค้าแม่ค้านะครับ อย่างรถเร่อย่างนี้นะครับ ที่อาศัยขายของตามชายหาดนะครับ ก็จะลำบากไปด้วยนะครับ หรือพ่อค้าส้มตำเรามาแล้วครับ เราจะเห็นนะครับ จะมีรถส้มตำ รถปลาหมึกย่าง รถอะไรนะครับ วิ่งขายเลียบชายหาดนะครับ ตอนนี้ก็ผลกระทบก็มีกันหมดนะครับ ไม่ใช่แค่คนกางเตียงนะครับ ก็สู้ๆกันไปครับ โควิดมารอบ 3 น่ากลัวมากครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านเป็นผม ผมบอกเลยว่ามันอันตรายและน่ากลัวมาก สู้กันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรครับ อยากให้รู้ความเงียบเหงาและความเดือดร้อนของประชาชนชาวไทยนะครับ ก็เดือดร้อนกันทั่วหน้านะครับ บางคนเดือดร้อนน้อย บางคนเดือดร้อนมาก ก็สู้ๆกันไปครับ ความเดือดร้อนของผมก็มีนะครับ จากที่ว่าเมื่อก่อนผมขายลอตเตอรี่ พอชายหาดปิด ผมก็ขายลอตเตอรี่ไม่ได้ ผมก็ผันตัวนะครับ นี่หลังรถเรารถตู้ครับ ขึ้นทุเรียน ขายทุเรียนนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ทุกอย่างที่พอทำมาหากินได้เงินเล็กๆน้อยๆ ผมทำหมดนะครับ เพื่อให้มีความอยู่รอดนะครับ บางคนบอกขายทุเรียนลงทุนเยอะ มีทุนไม่มีนะครับ เราหุ้นส่วนกันหลายหุ้นนะครับ เพื่อให้มีความอยู่รอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ฝากนะครับ พี่ๆนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ที่ยังโดนผลกระทบจากโควิดนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ฝากให้กำลังใจช่องเราด้วยนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะทำคลิปวิดีโอไปทางไหนนะครับ แต่ก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ให้พี่ๆเห็นครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย